สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ พบกับกิฟในพอดแคสต์วันทำงานของม่อนตอนแรกค่ะ เราจะมาเรียนรู้กันเรื่องฟังเปลี่ยนชีวิตนะคะ และเนื่องในโอกาสพิเศษนี้ค่ะ กิฟจะขออนุญาตเล่าถึงจุดเริ่มต้นของม่อนกันสักเล็กน้อยนะคะ ทีมม่อนประกอบด้วยกันสามคนก็คือกิฟพี่คิงแล้วก็พี่เปิ้ลค่ะ พวกเราสามคนเป็นแก๊ง mentor วัยใสแห่งเพจสรุปให้ ที่มารวมตัวกันเปิดเพจใหม่โดยใช้ชื่อว่าวันทำงานของม่อน ด้วยความตั้งใจที่จะให้ม่อนเป็นเพื่อนของคนทำงานทุกคน ให้คนทั้ง happy แล้วก็มีงานมีประสิทธิภาพไปพร้อมๆกันค่ะ ที่ผ่านมาเราส่งมอบความรู้แล้วก็แบ่งปันรอยยิ้มผ่านตัวอักษรแล้วก็ภาพน่ารักน่ารักของม่อนกับโมจิเพื่อนม่อนนะคะ และในวันนี้ค่ะ วันที่หนึ่งพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อเป็นการเฉลิมฉลองที่ม่อนอายุครบห้าเดือน เย้ เราจึงได้ขยายขอบเขตของการแบ่งปันสู่พอดแคสต์ค่ะ สำหรับคนที่ชอบการเรียนรู้ด้วยการฟังนะคะ และหัวข้อเรื่องในวันนี้ก็เข้าธีมมากๆ เพราะว่ามันเป็นการสรุปสิ่งที่เราได้เรียนรู้จากคลาสฟังเปลี่ยนชีวิต ที่เพจ Round Finger ได้จัดขึ้นร่วมกับเพจความสุขประเทศไทย ธนาคารจิตอาสา แล้วก็สสสค่ะ ความพิเศษก็คือกิฟได้มีโอกาสเข้าร่วมเวิร์กช็อปเรื่องการฟังนะคะ ทำให้เราได้เห็นอะไรหลายแง่มุมค่ะ ซึ่งคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะคะ ก่อนอื่นค่ะ กิฟต้องเท้าความสักเล็กน้อยนะคะว่า ตัวเองเนี่ยได้ตระหนักเรื่องความสำคัญของการฟังค่ะ ตั้งแต่ช่วงประมาณเดือนกรกฎาคมนะคะ ที่ได้เข้าร่วมคลาส New Me in One Month ของเพจ Round Finger เช่นเดียวกันค่ะ คือธีมหลักตอนนั้นนะคะ มันเป็นเรื่องของการเรียนรู้ค่ะ แต่ว่าวิทยากรหลายท่านก็พูดตรงกันนะคะ ว่าจุดเริ่มต้นของการเรียนรู้ของเขาอะค่ะ มันเกิดขึ้นในห้องเรียนของอาจารย์เอเชีย ซึ่งเป็นพื้นที่ปลอดภัยที่รับฟังโดยไม่ตัดสินนะคะ ทำให้หลายคนนะคะ กล้าที่จะแสดงความคิดเห็น แล้วก็ความรู้สึกจริงๆของเขาออกมาค่ะ นำไปสู่การฟังเสียงร่างกายของตนเองนะคะ แล้วก็กล้าที่จะเลือกชีวิตตัวเองเนี่ยเนาะ และในอีกแง่มุมนึงค่ะ คือเขาก็ได้ฝึกรับฟังคนตรงหน้าอย่างแท้จริงนะคะ คือตอนนั้นนะคะ ที่หลังจากได้เรียนคลาสเนาะ ยิบก็รู้สึกว่าแบบ เออ มันน่าสนใจมากเลยเนาะ ไม่ ไม่น่าเชื่อเลยว่าเรื่องของการฟังค่ะ มันจะแบบดูมีอะไรที่แบบลึกซึ้งขนาดนี้เนาะ ยิบก็เลยลองนำไปฝึกใช้กับคนใกล้ชิดค่ะ ซึ่งก็เหมือนลิ้นกับฟันอะเนาะ แบบทำได้บ้างไม่ได้บ้างนะคะ พอได้มีโอกาสมาเข้าร่วมคลาสฟังเปลี่ยนชีวิตเนี่ยนะคะ ก็เลยทำให้ตัวเองได้เห็นอะไรหลายแง่มุมที่ชัดขึ้นค่ะ อย่างเช่นนะคะ เอ่อ มันมีปัญหาที่แบบ เออทำไมเราถึงฟังกันไม่ค่อยเข้าใจตลอดอย่างเงี้ยค่ะ ตัวอย่างหนึ่งที่กิฟรู้สึกว่าชัดมากเลยเนาะก็คืออาจารย์เอเชียยกตัวอย่างว่า สังเกตไหมเวลาคนทะเลาะกันทำไมเขาถึงพูดเสียงดังมากขึ้นเรื่อยๆ คำตอบก็คือพอเขาอยากจะได้รับการได้ยินค่ะ จึงตะโกนเผื่อว่าจะมีคนได้ยินเนาะ โอ้โหที่ฟังอะไรก็แบบเออเอ้ยมันจริงอ่ะเนี่ยเนาะ กับอีกเรื่องนึงนะคะทำไมคนเถียงกันถึงแบบชอบพูดประโยคเดิมซ้ำๆอ่ะ อืม มันมันก็คงเหมือนกันนะคะเพราะว่าเขายัง ไม่ได้รับการได้ยินน่ะอืม แล้วทำไมเราฟังแต่ว่าเราไม่ได้ยินคนตรงหน้านะคะ ถ้าได้ลองมามองตัวเองดีๆนะคะกิฟคิดว่ามันก็เป็นเพราะว่าเราจมอยู่กับความคิดในหัวของเราเองอะค่ะ เหมือนแบบเราฟังเขาเนาะแต่ว่าในหัวเราก็คือคิดอะไรมากมายเราแปลความเขาตามความเข้าใจของเราค่ะ ซึ่งมันอาจจะไม่เป็นจริงก็ได้เงี้ยเนาะ อาจารย์เอเชียก็เลยสรุปว่าถ้าเราฟังเป็นนะคะเขาในโลกของเราจะเปลี่ยนไปค่ะอืม ซึ่ง อันหนึ่งเลยนะคะที่ กิฟได้จากการทำเวิร์กช็อปอะค่ะ ก็คือจะมีกิจกรรมให้ฝึกฟังค่ะ โดยมีกติกาคือห้ามพูดจนกว่าเขาจะเล่าจบแม้ว่าเราอยากจะถามมากแค่ไหนก็ตามอย่างเงี้ยเนาะเออ อันแรกคือฝึกความอดทนใช่ไหมคะแต่ว่าอีกสิ่งหนึ่งก็คือพอเราฟังจบอะค่ะ เราได้ตระหนักว่าหลายครั้งอะ เรื่องที่เราคิดจะถามอะมันอยู่ในคิวที่เขากำลังจะเล่าอยู่แล้ว แต่พอเราไปถามปุ๊บเหมือนเราก็ไปขัดจังหวะเขาอย่างเงี้ยเนาะอืมทั้งที่เดี๋ยวเขาก็จะเล่าเองอะค่ะ ดังนั้นถ้าเราตั้งใจฟังคนที่อยู่ตรงหน้าอย่างแท้จริงอะค่ะมันก็เลยกลายเป็นสิ่งสำคัญ อืม กับอีกกิจกรรมต่อไปนะคะที่กิฟชอบก็คือ อาจารย์ให้เล่าความคิดแล้วก็ความรู้สึกหลังจากที่ดูวิดีโอค่ะ ย้ำนะคะว่ามีทั้งความคิดและความรู้สึกแยกกัน อืม ซึ่งอันเนี้ยเป็นอันที่แบบเออคนทั่วไปไม่ค่อยได้มาพินิจพิจารณาอะไรอะเนาะเหมือนแบบ เออเราก็ดูแล้วเราก็อาจจะเหมือนโดนสมองฝึกให้คิดว่าเป็นเหตุเป็นผลอันนี้ชอบไม่ชอบเพราะอะไรหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเราไม่ได้ดูความรู้สึกตัวเองจริงๆว่ามันคืออะไรทำให้หลายครั้งอะค่ะสมมุติเรามีอารมณ์เนี้ยขึ้นมาแล้วเราก็ตอบสนองไปโดยที่ เราไม่ได้คิด พิจารณาค่ะอืมก็อาจจะทำสิ่งที่เราไม่อยากทำลงไปอะไรเงี้ยเนาะอืม ดังนั้นการที่เรากลับมาตั้งใจฟังความรู้สึกของตัวเองอะค่ะมันอาจจะคล้ายๆกับการมีสติที่เร็วอะค่ะว่าเออตอนเนี้ยเรารู้สึกยังไง มันจะทำให้เราเห็นความเป็นไปได้ใหม่ๆในการที่จะดูแลตัวเองอะค่ะเพราะว่า แต่ละความรู้สึกมันใช้การดูแลที่ไม่เหมือนกันเนาะ สมมุติว่าเรากำลังโกรธอยู่เนี่ยค่ะเราก็ต้องมีวิธีการจัดการความโกรธแบบนึงเนาะ ถ้าสมมุติว่าเราบอกว่าเอ้ยเรากำลังลังเลอ่ะเราก็ต้องมีความมีวิธีการจัดการอีกแบบนึง ซึ่งถ้าเราไม่รู้ว่าเรากำลังรู้สึกอะไรเงี้ยค่ะเราก็ไม่รู้ว่าจะจัดการยังไงแล้วตอบสนองแบบเร็วๆซึ่งมันอาจจะแบบส่งผลเสียก็ได้อย่างเงี้ยนะคะอืม อันเนี้ยคือมุมสำหรับตัวเองว่าทำไมเราถึงควรรับรู้ความรู้สึกของตัวเอง กับในอีกแง่มุมนึงอะค่ะ เราควรรับรู้ความรู้สึกของคนตรงหน้าไปทำไมอย่างเงี้ยเนาะอืมอันเนี้ยค่ะมีกิจกรรมหนึ่งที่ช่วยตอบคำถามนี้นะคะก็คือเขาจะให้เราลองฟังเพื่อนเล่าค่ะแต่ว่าต่างกับเมื่อกี้ตรงที่ว่าพอฟังจบปุ๊บจะให้เราลองทายความรู้สึกเพื่อนค่ะว่าคุณกำลังรู้สึกจุดๆๆอยู่ใช่ไหมอ่าเพราะว่าที่ผ่านมาคือเราไม่เคยทำสิ่งนี้กันในชีวิตอะเนาะเราก็แบบคิดไปเองว่าเออเขาคงรู้สึกแบบนั้นแหละแล้วเราก็ตอบสนองไปเลยเนี่ยค่ะ อืม อันเนี้ยพอเราลองฝึกปุ๊บสิ่งหนึ่งที่น่าประหลาดใจมากๆเลยก็คือมันจะเป็นกลุ่มย่อยใช่ไหมคะแล้วก็มีคนนึงทายความรู้สึกว่าคุณรู้สึกมั่นใจใช่ไหมเนี่ยเนาะเขาก็ตอบว่าใช่ค่ะ และกิฟอะทายความรู้สึกว่าคุณรู้สึกลังเลใช่ไหมเขาก็ตอบว่าใช่ค่ะกิฟก็แบบเฮ้ยทั้งๆที่แบบเป็นเรื่องเดียวกันเลยเนาะทำไมถึงมีคนสองคนที่ทายความรู้สึกที่ดูจะตรงข้ามแล้วคำตอบคือใช่ทั้งคู่อย่างเงี้ยนะคะอืม เอ่ออาจารย์เอเชียบอกว่ามันเป็นเรื่องปกติกับเรื่องที่แบบ มีคำว่ากล้ากล้ากลัวกลัวทั้งรักทั้งเกลียดประมาณนี้ค่ะคือ มันเป็นธรรมชาติของมนุษย์อะค่ะที่จะมีสิ่งนี้เกิดขึ้นอย่างเงี้ยเนาะอ่าทีนี้ก็เลยมีคำถามต่อไปค่ะว่าเอองั้นเรารับรู้ความรู้สึกคนอื่นแล้วทำไงต่อเพราะสมมุติเนาะถ้ากิ๊บบอกว่าเออคุณลังเลใช่ไหมก็อาจจะแบบให้กำลังใจเขาเนาะบอกว่าเออทำต่อไปเลยมันเป็นเรื่องที่ดีแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ถ้าเขามั่นใจอยู่แล้วกิ๊บก็อาจจะแค่ชื่นชมแล้วก็จบเลยอย่างเงี้ยค่ะ เออคำถามคือรับรู้ความรู้สึกแล้วไงต่ออย่างเงี้ยใช่ไหมคะอืม แล้วอาจารย์เอเชียก็ช่วยชี้ทางสว่างให้ค่ะว่าไอ้ที่เมื่อกี้กิบคิดอ่ะมันอาจจะเป็นเพราะว่าความปรารถนาดีของเราเนาะที่รู้สึกว่าเพื่อนมาพูดให้ฟังแล้วเราต้องแบบให้คำแนะนำอะไรบางอย่างอะค่ะซึ่งจริงๆแล้วอาจจะไม่ต้องก็ได้นะคะ เพื่อนอาจจะต้องการแค่คนรับฟังเฉยๆเลยค่ะอืมแล้วสิ่งสำคัญมากๆมันก็คือการอยู่กับคนตรงหน้าอย่างแท้จริงอะค่ะอืมซึ่งเหมือนเราฟังเขาเนาะ support เขาให้เขาไปสู่การค้นพบคำตอบของตัวเองค่ะ อืมว่าจริงๆแล้วอ่ะเขารู้สึกยังไง แล้วเขาก็จะมีวิธีการจัดการที่มันเหมาะสมกับเขานะคะอืม สมมุติเนาะเอ่อ อย่างผู้ดูแลที่ดูแลผู้ป่วยที่ใกล้เสียชีวิตอย่างเงี้ยค่ะ จริงๆมันก็อาจจะมีหลายอารมณ์ความรู้สึกเนาะหนึ่งก็คือแบบรู้สึกสูญเสียหรือว่าเศร้าที่เสียคนที่รักไปนะคะ แต่ในขณะเดียวกันนะคะไอ สิ่งที่เขาเหน็ดเหนื่อยมาตลอดอ่ะมันก็ได้วางลงเนาะเขาก็จะรู้สึกโล่งใจสบายผ่อนคลาย ซึ่ง มันอาจจะแบบเอ้ย แล้วฉันรู้สึกสบายได้ไงในเมื่อคนที่รักกำลังเสียชีวิตอย่างเงี้ยเนาะอ๋อก็อาจจะมีความรู้สึกผิดตามมา อันนี้คือเป็นแบบความรู้สึกคนละขั้วเลยที่อยู่ในพร้อมๆกันอย่างเงี้ยค่ะ อืม สิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยก็คือเหมือนอยากให้ ฟังเนาะแล้วก็ให้เขาได้เห็นว่าทั้งหมดเหล่านี้ค่ะมันก็เป็นธรรมชาติของมนุษย์อะที่มันมีความต้องการที่แตกต่างหลากหลายอะค่ะ แล้วในแต่ละอารมณ์ก็มีวิธีการดูแลที่แตกต่างกัน ในแต่ละคนก็มีวิธีการจัดการอารมณ์ของตัวเองที่ไม่เหมือนกันเนี่ยเนาะ ดังนั้นถ้าสำหรับการฟังคนอื่นนะคะเราฟังเพื่อ support ให้เขาไปสู่การค้นพบคำตอบของตัวเองอะค่ะก็เพียงพอเนาะยิบก็เลยจะขอสรุปสั้นๆว่าสำหรับเรื่องการฟังนะคะ เราลองฟังความรู้สึกของตัวเองเพื่อให้รู้วิธีการจัดการตัวเอง ฟังความรู้สึกของคนตรงหน้าเพื่อ support เขาให้เขาไปสู่การค้นพบคำตอบของเขา ค่ะโดยที่ระวังเสียงตัดสินในหัวของเราว่าเรากำลังแปลความเขาอะตามความคิดความเชื่อของเรา นะคะ โอเคก็หวังว่าวันนี้นะคะทุกท่านจะพอได้ไอเดียอะไรเกี่ยวกับเรื่องการฟังบ้างนะคะ อืมอย่างที่บอกค่ะตอนนี้กิฟก็กำลังฝึกฝนบนเส้นทางนี้เนาะก็ทำได้บ้างไม่ได้บ้างแต่ก็อยากชวนเพื่อนๆทุกคนฝึกไปด้วยกันนะคะก็อยากจะขอบคุณธนาคารจิตอาสาความสุขประเทศไทยรวมไปถึงเพจ Round Finger ที่ได้จัดคลาสดีๆแบบนี้นะคะแล้วก็อยากจะขอบคุณผู้ติดตามม่อนทุกท่านที่ทำให้ตอนนี้เรามียอดผู้ติดตามประมาณ หกพัน คนแล้วนะคะในช่วงห้าเดือนที่ผ่านมาเนาะก็ขอบคุณทุกท่านมากๆแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามม่อนนะคะได้ในเพจวันทำงานของม่อนค่ะทั้งสาระน่ารู้ดีๆในแบบรูปอัลบั้มภาพนะคะเอ่อโค้ดข้อความคำคมที่ประทับใจรวมไปถึงพอดแคสต์ตอนใหม่ด้วยนะคะก็ขอบพระคุณทุกท่านมากๆค่ะสวัสดีค่ะ